บอกเลยว่าปืนไม่ดีดเลยฮะ สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมที่คุณรับชมก็คือเกม Infestation Server Story Thailand นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงปืนกระบอกหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นปืนนี่ฮะ เอ็ม หนึ่งสามสี่ Lust นะฮะหรือว่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ ราคานั่นเองนะเป็นปืนเอ่อ เอ็ม หนึ่งสามสี่ สีแดงนะครับวันนี้เราจะเอาปืนนี้มายิงบอสแดงกันครับ นะซึ่งผมเคยทำเนี่ยคลิปเอาปืนหนึ่งสามสี่เนี่ยยิงบอสแดงมาแล้วนะฮะแต่ว่าเป็น minigun นะครับเป็นเอ่อ เอ็ม หนึ่งสามสี่ minigun ธรรมดาไม่ใช่ตัวเอ่อตัวลัสแต่อย่างใดเนาะ เอ็ม หนึ่งสามสี่ แดงเนาะซึ่ง ทำไมถึงเอามายิงนะฮะเพราะว่าปืนตัวนี้เอ่อจะถูกปรับเอ่อลดแรงดีดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเคยเอ่อที่ผมเคยทำคลิปเปิดกล่องไปแล้วผมไปรีวิวตอนสุดท้ายจำได้ไหมที่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยไปดูนะแต่ใครไม่เคยดูเดี๋ยวไว้ไปดูนะครับผมก็ผมเคยลองรีวิวไปแล้วคือเอาตัวละครธรรมดาเลยไปยิงเลยนะฮะเรียกได้ว่าแรงดีดน้อยมากๆแทบไม่ดีดเลยนะครับแล้วก็ ผมใช้ตัวละครธรรมดาด้วยแต่ว่าวันนี้เราใช้ตัวละครแมดด็อกไปยิงนะครับ ซึ่งเราก็จะไปยิงบอสแดงกันเนาะอย่างที่บอกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้ก่อนนะครับกระทืบไลค์นะครับให้ถึงสักห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะก็จริงๆวันนี้ก็จริงๆมีน้องขอมาแหละว่าอยากให้ผมเอาปืนตัวนี้ไปยิงบอสแดงนะครับก็ปืนนี้จะถูกปรับ status ให้เท่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ ธรรมดาเนี่ยหลังวันที่สี่กรกฎาคมนะครับก็หลังจากการอัพ patch เนาะทุกๆเอ่อทุกๆวันอังคารนะครับผมซึ่งอันนี้ผมอัดก่อนวันที่สี่นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะแต่ผมอัดก่อนวันที่สี่นะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันในเกมดีกว่าว่าปืนนี้ไปยิงบอสแดงแล้วจะเป็นยังไงบ้างไป let's go Mad Dog แต่งตัวเป็น Pirate of the Caribbean เลยป่ะ โอเค เราเข้ามาแล้วนี่ครับ ลืมไปปืนนี้โดดไม่ได้ นะฮะโอเคอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับที่ยิงบอสของเรา มองเห็นกันไหมว่าอ่ะผมเปิดเป็นเอ่อไฟฉายเอ้ยเป็นอันนี้ให้ละกันเดี๋ยวผมถือตัวนี้ไว้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผม reload ไว้ก่อน เนี่ยปืนนี้ก็เป็นปืนสีแดงเนาะสำหรับใครที่เคยเห็นผมรีวิวไปละ นะสีสวยงาม reload โคตรนาน โอเค นี่ผมถืออันนี้ไว้เอาไว้ยิงเรียกบอสนะฮะ โอเคอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรเทพถูกการ์ดนี่ อ๋อเพิ่มเลือดใช่ไหมอ๋อมันจะเพิ่มเลือดเนาะ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันลองเอามาทดเอามาทดสอบดู นะครับก็นี่ครับบามบอสแดงครับ บอกเลยว่ามาดื้อๆเดินแบบ <laughs> อะไรกระพริบกระพริบวะน่ะ โอเค บอสแดงบอสแดงอยู่ตรงนี้เลย ผมเอาแม็กกระสุนมาทั้งหมดกี่แม็กวะหก โอเค ก็เอาไว้เปลี่ยนปืนเนาะที่อย่างที่ผมเคยทำไป นะซึ่งผมเคยรีวิวไปละบอสแดงอยู่ไหนวะ น่าจะเอ่ออยู่ไหนวะ เจ้าอยู่ไหนบอสแดง ผมต้องหาเขาก่อนนะฮะ อ๋อผมเห็นเขาแล้วนู่นอยู่ตรงนู้นเลยไกลมากๆเลย ผมต้องยิงเรียกเขามานะฮะเดี๋ยวผมต้อง มันจะมีตัวพวกนี้มายุ่งแน่นอนครับเดี๋ยวเรานี่ครับเล็งมาตรงนี้ฮะแล้วยิงครับเป๊ะอ้าวลืม reload โถเอ้ยเล็งมาตั้งนานโอเคยิง อ้าวทำไมไม่โดนอ่ะ reload อืม โอเค บอสแดงทำไมยิงไม่โดนเจ้าทำไมเจ้าอยู่ไกลขนาด อ๋อโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอเคครับ ยิงโดนบอสแดงแล้ว โอเคเอามาที่เดิมของเราครับ เขากำลังวิ่งมานะครับ นี่ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ของเราครับ เดี๋ยวเราทดสอบ test test ได้ก่อนนะฮะว่ามัน รุนแรงขนาดไหนนะฮะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว reload ด้วย reload แบบกางแขนกันค่ะ <laughs> แมดด็อกใส่รู้สึกตลกไงไม่รู้นะ ถอดไหม ไม่ใส่แต่มันไม่ไม่ใส่อ่ะเออโอเคแบบดูแมดด็อกหน่อย นะอันนี้ไว้ยิงตอน reload ทำไมไม่เข้ามาใกล้เพื่อน โอเคเข้ามาใกล้หน่อย อ่าโอเคแมดด็อกของเรานะครับ skill พิเศษตัวนี้อย่างที่ผมเคยพูดกันไปนะครับเอ่อจะเป็นลดแรงดีดปืนนี้เนาะแต่ก็ใส่แล้วก็วิ่งได้เหมือนเดิมวิ่งไม่ได้เนาะเดิน เหมือนเดิมมาปกติอันนี้เรามาทดสอบกันนะครับว่าดีดแค่ไหนผมจะไม่คุมเมาส์นะผมไม่คุมเมาส์เลยนะฮะกดคลิกค้างนะครับ เอา ตกใจแล้วเมื่อกี้ออกทีละนัด อันนี้คือคลิกคลิกค้างนะครับ ผมไม่คุมเมาส์นะฮะ ดีดน้อยมากถ้าผมคุมเมาส์นะดูนะ ดูดิ อยู่กับที่เลยอะ สุดยอดมากฮะโอ้โหเรียกได้ว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะฮะ โอเคเราจะมาเปิดไว้แล้วกันนะฮะจะได้มองเห็นชัดๆหรือไม่เปิดดีเปิดแล้วกันนะฮะ โอเค เราจะเอาว่าเราจะมาดูกันว่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ แดงเนี่ยนะฮะยิงบอสยิงบอสแดงเนี่ยทั้งหมดกี่แม็กนะฮะโอเคครับเตรียมพร้อม มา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  ปืนไม่ดีดก็สบายใจแล้วครับมา หกแม็กพอไหมผมซื้อไว้ก่อนดีกว่า <laughs> กลัวไม่พอ ซื้อสักสองแม็กน่าจะพอครับแปดแม็กตอนนั้นผมใช้ไปกี่แม็กนะห้าแม็กปะจำไม่ได้ละมาโอเค ตรงนี้ โอเคตรงนี้นะ ห้าสี่สามสองหนึ่งไปโอ้โห บอกเลยว่าปืนไม่ดีดเลยฮะ โอ้โหแบบ ค้างอ่ะ นะฮะกดค้างไปเลยนะฮะ ไม่ดีดเลยนะครับ แล้วกดนั่งด้วยนะฮะเพื่อเพิ่ม ลดแรงดีดลงไปอีกนะฮะ reload ปึ๊บปึ๊บ กดต่อฮะโอ้โหปืนสบายสบาย คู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 เขาเรียกว่าไร้แรงถีบ หลับเต็มผืน นอนเต็มตื่น หมดไปแล้วสองแม็กใช่ไหมสองแม็กไหม โอเค reload โอเคกดค้างมาครับผม อ่า เฮ้ยผมยิงโดนทุกนัดเลยนะ โอเค กดค้างไว้ครับกดค้างไว้อะ ตายดิเพื่อน อ้ายตายดิจะหมุนทำไมหรอกอ่า ยังไม่ตายอีกเหรอ ตอนนี้มันจริงๆมันฮิวได้นะถ้าผมไม่ยิงอะ ตายมาเฮ้ยเพื่อน กระสุนก็ดีดดีดยิ่งอยู่ไกลก็ยิ่งดีดนะฮะยิ่งกระสุนยิ่งอ้าเรียบร้อยตายแล้วกำลังพูดพูดเลย นะฮะ ก็ใช้แม็กไปทั้งหมดกี่แม็กประมาณสี่ สี่ไหมสี่เนาะ เกือบเกือบสี่แม็กแล้วกันประมาณนั้นเนาะ ถือว่าใช้น้อยกว่าเดิมมากนะฮะลดแรงถีบได้เยอะมากๆนะถือว่าเป็นอีกปืนหนึ่งที่ โกงมากนะ <laughs> ผมว่าเป็นปืนที่ฟาร์มสบายมาก มันไม่ดีดเลยนะครับอะไร drop วะ เพชแนก โอ้โห <laughs> drop งี้อย่า drop เลยจริง เพชแนกนี่ โอเค โอ้โหโคตรสบาย ก็เรียกได้ว่า <laughs> สบายมากปืนนี้นะปกติเนี่ยน่าจะยิงนานกว่านี้นะครับและตอนนั้นรู้สึกผมเอาเพื่อนมาช่วยยิงด้วยนะ ห้องนี้สบายๆครับไม่ต้องมีเพื่อนมาช่วยครับยิงคนเดียว easy easy เลยนะฮะเหลือแม็กอีกเยอะมาก ถือว่าเป็นปืนที่น่ามายิงบอส <laughs> ยิงบอสได้สบายมากเลยนะครับผมก็ ย้ำกันอีกครั้งนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับกระทืบไลค์กันให้ด้วยนะจ๊ะถึงห้าร้อยไลค์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาและขอย้ำอีกอีกอย่างหนึ่งก่อนจะจบกันไปนะครับ เสียงผมเหมือนพี่ไบร์ทแหละครับ ทศกัณฐ์นะครับฟังกันยังไงวะ <laughs> ไม่ใช่นะครับเสียงผมว่าเสียงไม่คล้ายนะผมคุยกับพี่เขาพี่ก็บอกเสียงคล้ายตรงไหนวะก้อง นะฮะไม่ใช่นะครับก็โอเค วันนี้ก็พูดแค่นี้ละกันครับก็ ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจบคลิปนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปพวกเปิดกล่องผมด้วยนะจ๊ะแล้วก็คลิปต่างๆในช่องผมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ผมเอาปืนมายิงเอาปืนอะไรมายิงบอสหรือว่าอยากให้เอ่อเอาอะไรมาใช้หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบแนวไหนอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ